สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ ดวงรายวันวันนี้นะคะของคนเกิดทั้ง 7 วันเป็นดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 28 มิถุนายนนะคะ ถึงแม้จะเป็นวันอาทิตย์ก็ยังคงจะพูดจะคุยกันในเรื่องของการงานนะคะ การเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ มาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์เลยค่ะ The Chariot นะคะ 1 ไม้ แล้วก็ราชินีไม้ค่ะเรียกได้ว่าวันนี้ดีนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์การงานเด่นมากนะคะทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะเป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งแต่ว่าต้องบอกว่าเหนื่อยพอสมควรนะคะมันก็ยังมีปัญหานู่นนี่นั่นอุปสรรคปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆที่เข้ามาทำให้คุณต้องใช้พลังมากกว่าปกตินะคะคนเกิดวันอาทิตย์แต่เมื่อเราทุ่มเทไปแล้วนะคะผลลัพธ์ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ การเงินก็ดีนะคะเงินเป็นเงินที่มาจากงานนะแล้วก็คุณเองคุณก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะคะมีไอเดียใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆคิดหาทางใหม่ๆตลอดเวลาเพื่อทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นการเงินไม่ได้มีปัญหานะคะวันนี้ ความรักก็คนโสดก็ยังเป็นเรื่องงานเป็นส่วนใหญ่นะคะ ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าอาจจะมีคนที่แบบว่าในสายงานนี่แหละนะแสดงความสนใจอยากพูดอยากคุยนะคะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแต่ว่าคุณเองคุณก็ยังแบบว่า <laughs> ยังไม่ได้คิดไกลกว่าคำว่าเพื่อนนะคะก็คุยกันไปเรื่อยๆส่วนคนมีแฟนงานเยอะนะคะเรายังต้องทำนู่นทำนี่บางท่านเป็นวันหยุดแต่ยังต้องทำงานนะคะก็ ต้องเตือนกันไว้ว่าอย่าลืมแฟนอย่าลืมครอบครัวนะคะดูแลให้ครบถ้วนด้วยนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้5ถ้วยนะคะ ได้8ไม้แล้วก็ได้ The Hierophant ค่ะไพ่พระ มีการงานนะคะคนเกิดวันจันทร์ที่ไม่สบายใจเท่าไหร่ไม่ค่อยมีความสุขคุณอาจจะมีความกังวลใจบางอย่างกังวลว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำไปมันจะดีไหมเราทำถูกหรือยังอะไรประมาณเนี้ยนะคะเอาเป็นว่าทำให้เต็มที่ก็พอนะคะวันนี้สิ่งไหนที่พอทำได้นะสิ่งไหนผิดพลาดไปแล้วปล่อยไปนะคะเรามองไปที่อนาคตดีกว่านะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ วางแผนสำหรับพรุ่งนี้แล้วก็มองไปที่อนาคตนะคะไม่ย้อนกลับหลังนะคะไม่มองกลับหลังปล่อยมันไปนะคะอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้วนะคะมุ่งไปข้างหน้าดีกว่านะ แล้วก็การเงินก็ดีนะคะยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะทำงานเยอะก็ได้เงินเยอะนะคะมันแปรผันตามกันนะ <laughs> คือเหมือนกับว่าคือถ้าเราไม่ท้อถอยอะค่ะเรายังคงทำงานของเราไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันเงินก็เข้ามานะคะค่าใช้จ่ายไม่ได้สร้างปัญหานะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ความรักคนโสดก็ต้องบอกว่าวันเนี้ย มีโลกส่วนตัว สูงนิดนึงนะสำหรับคนโสดวันจันทร์ไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครอาจจะมีคนอยากยุ่งกับคุณแต่คุณไม่อยากยุ่งกับใครนะคะก็อยากอยู่คนเดียวนะวันนี้สนใจอย่างอื่นมีเรื่องอื่นต้องคิดมีเรื่องอื่นต้องใคร่ครวญมีเรื่องอื่นที่ต้องทำนะคะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ส่วนคนมีแฟนนะคะอันนี้ต้องพิจารณาดีๆเพราะว่าคือวันนี้เราค่อนข้างที่จะ อยากอยู่คนเดียวนะคะอาจจะไม่อยากพูดไม่อยากคุยสักเท่าไหร่นะรับรองคือมันไม่มีอะไรหวานๆอยู่แล้วล่ะนะคะแต่ว่ามันจะเอื่อยมากกว่าปกติอยู่นะเพราะเราไม่อยากคุยคืออยากอยู่กับตัวเองมากกว่านะวันนี้ก็ต้องบอกกันว่า อย่าลืมแฟนนะคะเอาใจใส่กันด้วยนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ <coughs> โอ้ได้เดอะวิลนะคะ Strength แล้วก็1ถ้วยคนเกิดวันอังคารดีค่ะวันนี้นะคะการงานโอกาสใหม่จังหวะใหม่นะคะมันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารสิ่งใดที่คุณทำมานะนั่นหมายความว่าดีแล้วแต่ว่ามันยังมีอะไรใหม่ๆที่คุณสามารถที่จะทำได้ดี ต่อไปยิ่งขึ้นอีกนะคะถ้าคุณเห็นช่องทางอะไรใหม่ๆในวันนี้นะคะ อย่าหยุดยั้งตัวเองไว้เป็นอันขาดแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะลุยเลยนะคะลุยเลยเราต้องแบบว่าเปิดใจแล้วก็อย่าละทิ้งโอกาสดีๆที่เข้ามานะคะทำได้เลยนะมันจะดีต่อไปในอนาคต ในส่วนของการเงินนะไม่เดือดเนื้อร้อนใจค่ะนะคะก็ ไม่มีปัญหาสำหรับเงินในกระเป๋าคุณนะคะมีปัญหาแต่รายจ่ายนะคือบางอย่างมันก็ไม่จำเป็นบางอย่างไอ้ของธรรมดาใช้ได้นะแต่คุณไม่นะคนเกิดวันอังคารคุณต้องของดีของราคาแพงนะคะก็พิจารณาดูนะคะตามเงินในกระเป๋าก็แล้วกันนะคะ คือความรักเนี่ยดีมากนะคะมีดีมากๆเช่นเดียวกันนะได้1ถ้วย คนโสดนะมีการเริ่มต้นใหม่ๆโอกาสใหม่ๆแน่นอนมันมีทั้ง1ด้วยมีทั้งไพ่กงล้อขึ้นมานะคะต้องบอกว่าเปิดใจรับคนใหม่ๆได้แล้วนะคะคนโสดวันอังคารไม่ต้องปิดกั้นตัวเองแล้วนะบางทีคนที่เข้ามาคุยณวันนี้เขาอาจจะยังไม่ถูกใจคุณเท่าไหร่อาจจะยังไม่ใช่สเปคนะคะแต่ถ้าเปิดโอกาสให้เขานะได้เปิดโอกาสให้คุณ2คนได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆนะคะมีโอกาสจะพัฒนาแล้วก็เดี๋ยวก็ถูกใจกันไปเรื่อยๆนะคะปรับค่อยๆปรับเข้าหากันก็ได้นะคะส่วนคนมีแฟนก็มีความสุขดีนะคะความสุขราบรื่นนะคะความสัมพันธ์ยังมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าก็ต้องเอาใจใส่กันให้มากๆแล้วก็ ยังต้องปรับตัวเข้าหากันอีกอยู่แต่ว่ามีแนวโน้มเป็นบวกมากๆนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้5ดาบนะคะ ได้ไพ่เดทแล้วก็ได้2ดาบนะ คนเกิดวันพุธวันนี้ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกให้ดีนะคะทำงานเนี่ยบางทีเรา ต้องบอกว่าวันนี้พลังเยอะ ทำเต็มที่นะงานของคุณแล้วก็คุณก็เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากวันนี้ คนอื่นเนี่ยไม่เก่งเท่าเรา <laughs> ซึ่งจริงมันอาจจะเป็นความจริงแต่ว่าเราก็ต้องแบบว่าฟังคนอื่นไว้บ้างนะมีโอกาสสูงเหมือนกันที่แบบว่าจะทำงานคือคนอื่นจะทำงานกับเราลำบากอะวันเนี้ยอาจจะเป็นเพราะหนึ่งเราก็จะมีเหวี่ยงบ้างมีเอาแต่ใจมีเอาแต่ความคิดตัวเองเป็นใหญ่ประมาณเนี้ยระวังนะนอกจากกับเพื่อนร่วมงานแล้วกับหัวหน้าบางทีเราก็ไม่เว้นนะคนเกิดวันพุธคือบางทีมันเป็นวันอะบางวันคุณก็ดีดีนะแต่วันนี้อารมณ์ไม่ดีเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นควบคุมให้ดีคำพูดคำจาแล้วก็รับฟังคนอื่นบ้างนะคะไอ้ลดไอ้อีโก้หรือทิฐิหรือไอ้ความมั่นอกมั่นใจตัวเองลงนิดนึงนะการเงินยังมีปัญหาอยู่นะคะวันนี้ก็มีเรื่องต้องเครียดมีเรื่องต้องกดดันกับค่าใช้จ่ายที่มันต้องจ่ายไปนะคะก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะก็เครียดเอาพอประมาณนะคะแต่ไม่ต้องไปแบบว่าคือเราต้องมองไว้ก่อนว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นวันนี้นะคะถ้าเราแก้ไขปัญหาให้จบในวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะดีขึ้นประมาณนี้ก็จะทำให้เราแบบว่าลดความเครียดลงบ้างนะคะ ความรักคนโสดนะไม่โอเคกับใครละค่ะวันนี้นะ <laughs> ปัญหาเยอะเพราะฉะนั้นขอจัดการปัญหาตัวเองดีกว่านะคะมีการปิดกั้นตัวเองนะคะวันนี้ไม่สนใจใครนะอยู่กับตัวเองแล้วก็จัดการชีวิตตัวเองอย่างเดียวเลยนะส่วนคนมีแฟนต้องระมัดระวังนะคะมันจะเป็นปัญหาแบบว่าลิ้นกับฟันนะคะทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้แม่หมอมองว่าถ้ามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคนะถ้าจะพูดกันคุยกับแฟนจะปรับความเข้าใจหรือจะคุยอะไรกันนะคะก็เบาๆนะคะอย่าให้มันมีความสุ่มเสี่ยงที่จะทะเลาะเบาะแว้งนะคะเพราะว่ามันอาจจะเป็นวันที่อารมณ์เรามันอารมณ์แรงไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะหักห้ามไม่อยู่หรือบางทีถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องคุยก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะถ้าสมมติว่าเราอารมณ์ไม่ดีเราก็เลี่ยงๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวรอช่วงเย็นๆอารมณ์เราดีผ่อนคลายลงแล้วก็ค่อยพูดค่อยคุยกันนะมันลดปัญหาได้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้5เหรียญ7ไม้ แล้วก็6เหรียญนะคะ การงานไม่สบายใจเลยคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะปัญหาเยอะค่ะวันนี้มีเรื่องให้คุณต้องจัดการมีเรื่องให้คุณต้องเคลียร์แล้วคุณเองคุณก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่มันอาจจะเป็นความเหนื่อยมันอาจจะเป็นความไม่สบายใจนะคะคือมันไม่มีความสุขเอาเป็นว่าเราก็แนะนำกันว่าสิ่งไหนที่เราทำได้เราก็ทำนะคะอันไหนทำไม่ได้ก็ปล่อยไปนะเดี๋ยววันหลังค่อยจัดการก็ได้นะคะแค่ทำเต็มที่วันนี้พอแล้ว <laughs> ทำเต็มที่พอแล้วเราทำมากกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะนะคะก็พยายามเสริมสร้างความมั่นอกมั่นใจในตัวเองด้วยแล้วก็เอาความเป็นนักสู้ของเราออกมานะคะการเงินยังมีปัญหาอยู่นะไม่สบายใจสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราไม่ท้อแท้เรายังคงทำงานทุกวันไม่ต้องห่วงนะคะแต่ขณะเดียวกันวันนี้นะเราเองเราก็ว่าเราแย่แล้วนะแต่อาจจะมีคนมากวนใจเราด้วยก็ได้นะคะมีคนมาขอหยิบยืมเงินมาขอความช่วยเหลือประมาณเนี้ยยิ่งทำให้เราวุ่นวายใจไปใหญ่เลยนะปัญหาตัวเองก็ยังแก้ไม่ได้ก็มีคน เอาปัญหามาถมใส่เรานะคะก็ประคองไปค่ะจัดการตามสถานการณ์นะคะช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็เราก็คือช่วยไม่ได้ ความรักคนโสดยังไม่แน่นอนนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ต้องควบคุมความรู้สึกตัวเองอาจจะมีการพูดมีการคุยกันมากขึ้นนะคะเราอาจจะเครียดแล้วอาจจะมีคนมาคุยด้วยประมาณนี้แต่ว่ามันยังไม่มีอะไรแน่นอนนะคะก็ดูไปเรื่อยๆ ส่วนคนมีแฟนนะคะต้องดูแลกันมากๆนะคะเน้นที่การดูแลที่เท่าเทียมนะวันนี้อาจจะมีใครบางคนน้อยอกน้อยใจนะอาจจะเป็นตัวคุณหรือแฟนคุณก็ได้นะคะน้อยอกน้อยใจแฟนไม่มีเวลาให้แฟนไม่เอาใจใส่ไม่ห่วงใยไม่ดูแลเราเลยหรืออะไรประมาณนี้ก็ต้องพูดต้องคุยกันนะคะหรือบางทีเราอาจจะต้องแบบว่าเขาไม่ดูแลเราไม่เป็นไรเขาไม่ห่วงใยเราก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราห่วงใยเขาเราก็แสดงออกในส่วนของเรานะคะดูแลเขาตามปกติการเป็นผู้ให้นะคะมันก็มีความสุขในอีกแบบนึงนะคะ คนเกิดวันศุกร์ได้6ดาบค่ะ The Moon แล้วก็4ดาบคนเกิดวันศุกร์นะคะวันนี้ก็จะอึมครึมหน่อยนะคะมันหน่วงหน่วงยังไงก็ไม่รู้วันนี้งานก็เหมือนกับว่านิ่งๆแต่มันก็ไปได้เรื่อยๆของมันนะคะมันอาจจะมีปัญหาความล่าช้ามีอะไรที่เรารู้สึกเราไม่มั่นใจเป็นอะไรที่เอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้มันดูแปลกๆนะคือมันเหมือนมันมีปัญหาบางอย่างแต่ว่าเราอาจจะไม่สามารถจะไปจัดการอะไรมันได้ก็ได้แค่ปล่อยมันไปแบบนั้นแหละนะคะเรียกว่าปัญหาอะไรมาจัดการได้ก็จัดการไปจัดการไม่ได้ก็ปล่อยไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะแต่มันจะดีขึ้นเองแหละนะคะไม่ต้องไปวุ่นวายกับมันมากไม่ต้องเครียดด้วยนะคะการเงินเนี่ย ค่อนข้างกังวลใจนะคนเกิดวันศุกร์คุณอาจจะไม่ได้กังวลใจกับการเงินวันนี้นะคุณกังวลใจกับเรื่องในอนาคตกังวลใจว่าสิ้นเดือนจะ เงินจะพอไหมอีกไม่กี่วันแต่รู้สึกว่าเปิดดูเงินในกระเป๋าแล้วก็รู้สึกแปลกๆนะคะอาจจะกังวลใจหรือคิดว่า เดือนนี้รายรับน้อยนะคะขายของได้น้อยอะไรเงี้ยเดือนหน้าจะเป็นยังไงนู่นนี่นั่นมันเป็นการคิดมากในเรื่องอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นก็ตั้งสติดีๆนะก็ดูเฉพาะวันนี้ก็แล้วกันนะคะแก้ปัญหาเท่าที่ทำได้แล้วก็ทำดีที่สุดแล้วก็ไม่เป็นไรละนะคะปล่อยมันไปอนาคตเดี๋ยวให้มันดูแลมันเองนะคะเราแค่ดูแลวันนี้ก็พอ ความรักคนโสดต้องบอกว่าก็นิ่งๆอะนะคะวันนี้อาจจะเป็นวันที่เราต้องประเมินชีวิตตัวเองประเมินหัวใจตัวเองแล้วล่ะนะคะเกี่ยวกับว่าอดีตที่ผ่านมาไหนความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าความรู้สึกไม่ดีของเรานะคะวันนี้พักค่ะนะไม่คุยกับใครนะอยู่คนเดียวนะอยู่นิ่งๆเงียบๆพักกายพักใจพักสมองนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ คนมีแฟนก็ มีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะวันนี้อาจจะคุยกันน้อย หรืออาจจะไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์กันจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ คือมันเป็นวันที่ไม่ค่อยสบายใจ มันเป็นวันที่เราอยากอยู่คนเดียว อยากอยู่เงียบๆ อยากคิดอะไรเงียบๆคนเดียวมากกว่าที่จะคุยกับแฟน มากกว่าที่จะไปเจอกับแฟนนะคะ เพราะฉะนั้น ก็พยายามอย่าให้มันมีปัญหาเพิ่มขึ้นนะคะ คนเกิดวันเสาร์ 7 เหรียญค่ะ 3 เหรียญแล้วก็ 5 ไม้นะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ การงานก็ราบรื่นดีนะคะ มันมาถึงจุดที่คือวันนี้คุณไม่ได้ใช้แรงเยอะคือเราเหนื่อยมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ <laughs> วันก่อนๆเหนื่อยมาแล้ว วันนี้นะคะ เราจะเน้นที่เรื่องของการวางแผนนะ วางแผนการงาน วางแผนการลงทุนนะคะ เอ๊ะ ทำยังไงดีนะ งานถึงจะมั่นคงกว่านี้ รายรับจะมากขึ้น เราจะหาเงินจากไหนได้ให้มันมากขึ้น อะไรประมาณเนี้ย คุณมองถึงความมั่นคงในชีวิตค่อนข้างมาก วันนี้ต้องบอกว่าอาจจะหาข้อมูลเรื่องการลงทุนค่อนข้างเยอะนะคะ ในส่วนของการเงินก็ดีนะคะ คุณก็ มันก็ประจวบกันเนาะ 3 เหรียญกับ 7 เหรียญนะ 3 เหรียญก็เป็นไพ่ของการวางแผนนะคะ วางแผนในเรื่องของการเงิน แล้วก็เงินก็มาดีด้วยนะ วันนี้ต้องบอกว่ารายรับดีนะคะ ดีกว่าที่คาดคิด เงินเข้ามาได้มากกว่าที่คิดซะด้วยซ้ำนะคะ รายจ่ายไม่มีปัญหานะ วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นดีนะคะ ไปพูดคุยเจรจาเรื่องการเงินก็ดีมากๆด้วยนะคะ ส่วนความรักก็คนโสดก็ ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นวุ่นวายใจเรื่องอื่นมากกว่า จะเป็นเรื่องของการงานนะคะ ทำงานเยอะสมองไม่ว่างนะ คิดเรื่องงานเรื่องเงินอะไรของเรานะ คิดเรื่องชีวิตอื่น ซึ่งไม่เกี่ยวกับความรัก เพราะฉะนั้นความรักสำหรับคนโสดไม่โดดเด่นนะคะ ส่วนคนมีแฟนต้องระมัดระวังให้ดีนะ ก็ การมีปากเสียง การทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ขี้หมูราขี้หมาแห้งนะ ต้องพูดอย่างนั้นเลยนะคะ อย่าเก็บมาเป็นอารมณ์นะคะ บางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องปล่อยผ่านไปได้ ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยนะคะ <laughs> อย่าเก็บเอาคำพูดแฟนเราหรือการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นอารมณ์ แล้วเดี๋ยวมันจะทำให้แบบว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ถึงทะเลาะมันก็เรื่องเล็กๆหรอก แต่ว่าที่สำคัญคือกลัวบานปลายนะคะ นะ คืออารมณ์เราอ่ะมันดีอยู่นะ แต่ว่าบางทีเราไม่รู้ว่าแฟนเราอยู่ในสถานการณ์ไหนนะคะ บางทีการทะเลาะเบาะแว้งเล็กๆสำหรับเรา เราคิดว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ แต่สำหรับแฟนเรามันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นป้องกันไว้นะคะ อย่าทะเลาะกันในวันนี้นะคะ ครบแล้วนะคะ คนเกิดทั้ง 7 วันนะ ดวงประจำวันอาทิตย์ที่ 28 มิถุนายนนะคะ แม่หมอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook นะคะ แม่หมอติ่งน้อยทีวี หรือแม้กระทั่งใน YouTube นี้นะคะ ก็ให้กำลังใจกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ